I can't get it. It's really just a toad.
Is a toad.
Like a big.
Yeah.
What do you think, Daddy? Looking good?
Looks scary. Does it look scary, Cookie? Hmm? Does it look scary?
Oh yes.
Ooh, spooky. Ooh, spooky, spooky. Oh my God, there's a ghost up on the big spider and a, there's a ghost up there on the porch, Cookie.
Good.
Is it a boy or a girl?
I have no idea.
You remember Sasha?
How do you identify that?
I don't
Salsa is a salamander.
เกิดอาการแย่งพ่อกันทุกวัน ทุกวันคนกับน้องหมาเนี่ยตูโอ้ย
Be like trying to get up on chairs.
คัก กันนะ อันกุกกี้ก็อยากขึ้นหาพ่อ อันเอื้อยก็บ่อยาก ให้กุกกี้
I'm gonna distract her.
ขึ้นเบิ่งญาติกันที่นี่
Stop sniffing that.
โอ้ยเนาะ
Cookie, Cookie, get away. Get away from that butt. Get away from the butt.
แล้วแล้วกุกกี้ก็ขึ้นได้จนได้นะแย่งกันเอาคนละขาอะเอามามามาค่ะวันนี้พาเขาครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กับแม่บ้านอเมริกาเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้พาทำพาสต้านะคะสปาเกตตี้นั่นแหละค่ะนี่ต้มเส้นอยู่นะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศได้แล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ เนื้อของเฮากับกะบาซีเนาะค่ะเนาะมามีต้มกะบาซีค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์แม่บ้านค่ะ ผักก็คือดอกผักบรอกโคลีนะคะ มันหนึ่งดอกผักบรอกโคลีดอกผักของเขาก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะรอสองอย่างนั้นสุกค่ะน้องมากโอเคเส้นของเขาได้นะคะนี่ค่ะเส้นสปาเกตตีได้เอาลงในซอสมะเขือเทศเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เวลาเสิร์ฟก็เติมชีสทับหน่อยหนึงแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านขอเสิร์ฟกันเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสิร์ฟประมาณนี้แล้วก็โรยชีสลงไปค่ะนี่แหละค่ะ อาหารจานเดียวนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอจัดแจงเสิร์ฟให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อาหารจานเด็ด อาหารจานด่วน อาหารจานอ่ะก็ว่ากันไปง่ายๆค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายเนี่ยดูกุกกี้ยืนมอง ยืนยืนมองเอื้อยกีวี <laughs> ออกมาเอาอาหารสองพี่น้อง Cookie, do you looking for? Looking kiwi? That's kiwi. Kiwi.
You do it like this.
โอ้ย look at that tail wag หางดิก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 เออ
Cookie, you can't. Cookie, there's like one.
โอ้ย หางยาวมากเลยกุกกี้อ้นน่ะอ้นน่ะอ้นน่ะ ความสุขที่ได้กินอาหารเช้า
Still eat.
ก่อนนารินจะออกไปโรงเรียน
Cookie! Cookie, what do you want?
รถโรงเรียนมารับหน้าปากซอยนะคะ ทุกๆวันน้องนารินก็จะขึ้นไปหน้าปากซอยค่ะ